โอ้ อ่าสวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามครับ คืนนี้ก็นอนที่เดิม อยู่ที่ปั๊มพีที โอ้โห ดูในไลน์นะไลน์กลุ่ม กลุ่มเอ่อโรงโม่ เอส เอส โอ้โห หิน หินไอ้ห้าสามร้อยเนี่ย จองคิว คิวที่ยี่สิบแล้ว ไอหินห้าหนึ่งร้อยคิว น่าจะสิบ อะไรเห็นสิบสองสิบสามสิบสี่แล้วมั้ง อู้ แล้วจะได้ออกจากโรงโม่ กี่โมงกันเนี่ย โอ้โห ตายหาเลยอย่างนี้ วันวันนี้ก็ได้คิว ที่สิบสาม สิบสามได้ออกจากโรงโม่ก็บ่ายโมง บ่ายโมง เกือบได้สองเที่ยว แล้วไปเจอรถ เจ้าสามเอ็มหมดน้ำมันอีก กลาง กลางแยกเลย ก็ต้องดูดน้ำมัน เอาไปให้เขา จากนี่ เอาไปให้เขาไปประมาณ เจ็ดลิตร ให้ไปถึงปั๊ม ยับยับยับอย่างนี้ถ้ารถเยอะแบบนี้ครับ โอ้โห ทำไงจะรอด เท่าแก วันนี้ก็ เท่าแกได้รายได้ ประมาณ สองพันกว่าบาท ได้เที่ยวเดียว แล้วก็ หมดค่ายางไป สามพัน สามพันเท่าไหร่อะ สามพันสองร้อยหกสิบบาท เช็คยาง ลมมันอ่อน ว่าจะไปจองคิวกับเขาก็ต้องไปนอนอยู่ที่โรงโม่ครับ มัน ถ้านอนอยู่ในนั้นน่ะ คือเหมือน กับ ประมาณว่ามัน ไม่อิสระ ก็คือไม่ค่อยชอบ ประมาณว่ารถมันเยอะ แล้วก็ บางคนอีกรูปแบบหนึ่ง บางคนอีกแบบหนึ่ง บางคนก็เปิดเพลงเสียงดัง เห็น เห็นคนเขาบอก <laughs> มาหลาย หลาย หลายคนแล้วครับ ว่าบางคนก็ติดเครื่องนอน ไอ้คนนอนอยู่ อยู่ข้างล่างก็มีบอกว่าเหม็นควัน ถ้าเราติดเครื่องบ้างอะ ไม่ใช่ เขาจะ มาตีเราเลยเหรอ ปัญหามันเยอะครับ ถ้าไปนอนในโรงโม่มัน ร้อยพันแม่เนาะร้อยความคิด ก็เลยจอดนอนที่นี่ดีกว่า ถ้านอนอยู่นี่ก็ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันไม่ต้องไป วุ่นวายกับใคร อยู่นี่ก็ รถก็เยอะเหมือนกัน แต่ที่นี่เขามี มีความแบบประมาณว่าเรียบร้อย ไม่ส่งเสียงดัง บางคนเขาก็ติดเครื่องนอน อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ปกติเขาก็ติดเครื่อง นอนนอนกัน ก็ไม่ว่ากัน ดูที่เขาจอด จอดแบบเรียบร้อยครับ ไม่มี คันไหนเสียงดัง เปิดเพลงเสียงดังครับ อยู่ที่นี่มันสงบ สงบดีถึงมีเสียงรถ แทรกมาบ้างก็อันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ ตรงนี้ นี่ครับ ก็เรียบร้อยกันดีครับ โอ้ ก็จอดดู โอ้ เอ๊แต่ไฟนี้ไม่ค่อยติดเด้ ไฟดวงนี้ ทั้งทั้งแถบเลย แต่ไฟท้ายติดอยู่ เส้นที่เปลี่ยนยางมาอัดดอก ก็โอเคอยู่ครับ อันนี้จะหนาไปหน่อย อันนี้ จะลอยๆ หนาเยอะเลย ประมาณกี่เซนนะ หนึ่งเซน นิดเดียวแหละ ก็อยากทำเที่ยวอยู่ครับ เพราะมันทำไม่ได้ ถ้าเราเหยียบ เหยียบเป็นร้อยคอยเป็นวันแน่นอน รถพังมาคอยเป็นวันครับ ก็ไปเรื่อยๆดีกว่า ใจอยากได้ประมาณสองเที่ยว สองเที่ยวมันก็พออยู่ได้นะ ถ้าเที่ยวเดียว มันไม่คุ้มกับน้ำมัน น้ำมันก็แพงเหลือเกิน อยู่นี่ก็ลิตร ลิตรเท่าไหร่อะ สามสิบบาทมั้ง ดีเซล บี เจ็ด อันนี้ดีเซลอะไรไม่รู้ สามสิบเอ็ด สี่สิบหก สตังค์ อืม ถ้านอนข้างล่างมันก็ เย็นสบายนะวันนี้นี่ ฝนตกที่นี่ น่าจะตกตอนประมาณ บ่าย บ่ายสี่โมงห้าโมง เห็นพื้นยังเปียกๆอยู่เลยครับ ครับ
ผ้าตากแดด
สภาพนะ ว่าจะตากที่หาง
ไอเหรอ
ฮะ
ไอหาง ไออะไร
ใช่ใช่
ออกกี่โมงเนี่ย
ฮะ
ออกกี่โมง
ไหน
ออกกี่โมง
ประมาณตีห้านี่แหละ
เหรอ
ครับ
ไล่กันนั่นเลย
อืม ถ้าตื่นตื่นแล้วรู้สึกว่าไปไม่ไหวก็จะประมาณหกโมงหกโมงเช้าเหมือนกับวันนี้ตื่นตีสี่
เออ
รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวอ่ะนอนต่อก่อน
เออ เออ
<laughs> ในที่สุดได้ออก
อันนี้ อันนี้ไม่ได้ดิไม่ไหวต้องไหวเพราะว่ามันต้องไป อันนี้ไง
เออ
เออ เพราะว่านอนชั่วโมงสองชั่วโมงต้องไปต่อแล้วไง
ครับ
ไม่รู้ว่าขา จะซ่อมเกียร์หรือแวนไม่งานกลับไม่รู้เนี่ย
อืม
เออรอฟังดูพวกเนี้ย
ปกติผมก็ต้องไปจองคิวอยู่อยู่ที่โรงโม่นั่นแหละ
เอาเราไปกลับรถไหน
ฮะ
ลงโม่อยู่แถบนี้เหรอ
มันจะอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อต้องไปกลับรถไปฝั่งโน้นนะ
ใช่ใช่
กลับพีทีนู่นนะ คือพีทีขึ้น
เลยเลยเลยพีทีนั้นไปอีก
เลยพีทีขึ้นไปนู่น
ปั๊มบางจากอ่ะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไป
อ๋อไอ้ที่ว่าลงไปนะแล้วเลี้ยวบางจากกันน่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
โอ้เข้าทางนู้นน่ะ
ครับ
เอ๊ะ โอ้ตอน ที่รถมันชนเสาไฟ
นั่นแหละ
รู้ว่า
นั่นแหละ
ตรงนั้นน่ะ
ครับครับ
มันชนยังไงขาดขนาดนั้น
ไม่รู้ หลับในมั้ง น่าจะหลับในแหละ
มันรับในทำไมมันขาดงั้น ขาดโคนอ่ะ
ชนน่าจะชนเต็มเหนียวมั้ง
เหรอ
ครับ
แต่ซากรถไม่เห็นเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว ครับ
ตอนขึ้นมานี่ก็ รถไอ้ คล้ายๆลากน้ำมันเนี่ยลง อยู่แถวไอ้อะไรวะ ชุมพรมั้งไอ้หลังสวนนี่ไม่ใช่หลังสวนนี่
อืม อืม
ลงร่องกลางเลย
เนี่ย
เออ
<laughs> อุบัติเหตุเยอะนะเส้นเนี้ย
โอ้ยเส้นเส้นตายไม่ได้เลย ลงกันเยอะ
นี่
ถึงฝนไม่ตกก็ลง
อืมน่าจะหลับในแหละส่วนใหญ่
เออเนี่ยรถอย่างนี้แหละเนี่ยรถลากไอ้พวกนี้
เอ อ
แต่มันลงไงก็ลง นั่นเลย
อ่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ